สินเชื่อเงินด่วนโอนเข้าบัญชีเหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ สินเชื่อตัวนี้นี่ช่องนี้ยังไม่เคยทำเลยนะครับ ตัวนี้เราจะมาอัปเดตให้ทราบครับผม รายได้เริ่มต้นเพียง 6,000 บาทนะครับ ก็สามารถกู้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันใด ๆ ครับผม ใครที่แวะเข้ามาชมแล้วนะฮะยังไงช่วยกดติดตามช่องนี้นะฮะ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Pepper จะมาพูดถึงสินเชื่อเงินด่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ยังไม่เคยพูดถึงในช่องนี้เลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ และก็ไม่ต้องใช้อะไรค้ำประกันด้วยครับผม น่าสนใจไหมล่ะอ่ะมาชมกันครับ ตัวนี้เขาบอกว่าใครที่มีเงินเดือนน้อยนะ เงินเดือนไม่ถึง 10,000 บาทนะครับ แต่อยากกู้ยืมสินเชื่อพวกเงินด่วนอะไรพวกนี้เนี่ย หรือกำลังมองหาแหล่งเงินกู้ที่เป็นเงินด่วนมากๆเนี่ย ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าอนุมัติเนี่ยเขาจะโอนเงินสดเข้าบัญชีเราเลยครับ และถูกกฎหมายด้วยครับผม มาอัปเดตกันครับ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้ ดอกเบี้ยน้อยนะฮะ แล้วก็ผ่อนจ่ายสบายนะฮะ สูงสุดถึง 36 งวดเลยครับ อันนี้เขาบอกไว้นะครับ ซึ่งเขาหวังว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยทางการเงิน ที่สามารถได้วงเงินสูงถึง 1.5 เท่า หรือสูงสุด 45,000 บาท สมัครง่ายนะครับ เอกสารน้อยนะครับ ไม่ยุ่งยากและไม่รอนานครับ ซึ่งเขาบอกไว้ว่าหากเราประวัติการผ่อนชำระดีนะฮะ เราสามารถรับวงเงินเพิ่มได้อีกด้วยครับผม มาดูกันดีกว่าครับว่าเฮงพร้อมใช้เขาเป็นของใครอะไรยังไงนะครับ เฮงพร้อมใช้เขาเป็นของเฮงลิสซิ่งครับผม เขาคือผู้นำการให้บริการด้านสินเชื่อนะครับ อีกรายหนึ่งนะครับ เขาให้บริการทั้งสินเชื่อเฮงเปลี่ยนรถเป็นเงินสดนะครับ จัดไฟแนนซ์รถบ้านนะครับ สินเชื่อรถเฮงมือสองนะครับ จำนำทะเบียนรถ สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้นะครับ เขาบอกไว้ว่าเขามีมากกว่า 400 สาขานะครับ ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งหากเราต้องการเงินกู้นะครับ เพื่อนำเงินไปใช้หมุนเวียนนะครับ ภายในครอบครัวครัวเรือน หรือว่าต้องการเงินไปใช้หมุนเวียนธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถกู้ได้ครับ เขาว่าไว้นะครับ มาดูจุดเด่นของเขานิดนึงนะครับ เขาบอกว่ากู้สินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้เนี่ยดียังไงล่ะ ข้อแรกนะเขาบอกว่าเงินเดือนขั้นต่ำ 6,000 บาทขึ้นไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ผู้ที่มีรายได้น้อยนะฮะไม่มากนัก 6,000 บาทขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อย่างที่2นะครับเขาเคลมไว้ว่ากู้ง่ายและเอกสารน้อยนะครับ เพียงแค่เรามีเอกสารทางการเงิน อาทิสลิปเงินเดือนนะฮะหรือประกันสังคมนะครับมาตรา 33 นะฮะหรือว่า statement ย้อนหลัง 6 เดือน อย่างใดอย่างหนึ่งก็สมัครได้เลยครับ จุดเด่นที่3นะครับเขาบอกไว้ว่าไม่ต้องมีหลักทรัพย์นะครับและก็ไม่ต้องมีคนค้ำครับผมจุดเด่นที่4นะครับเขาบอกไว้ว่ากู้ได้สูงสุดไม่เกิน 1.5 เท่า หรือไม่เกิน 45,000 บาทนะครับจุดเด่นที่ 5 ของเขานะครับแบรนด์นี้เขาบอกไว้ว่าเขาผ่อนดีรับเพิ่มด้วยครับผมถ้าประวัติผ่อนชำระดีติดต่อกันนะครับมากกว่า 3 เดือนนะครับ สามารถรีไฟแนนซ์ได้เท่าวงเงินเดิมเลย และถ้าหากเราเป็นลูกค้าที่มีประวัติผ่อนชำระที่ดีติดต่อกัน 6 เดือนนะครับ เราจะสามารถรีไฟแนนซ์ได้ แต่สูงสุดไม่เกิน 1.5 เท่าครับผม จุดเด่นที่ 6 นะครับ ข้อสุดท้ายเขาบอกไว้ว่า อนุมัติปั๊บรับเงินผ่านบัญชีเลย ซึ่งเขาบอกไว้ว่าอยู่ที่ไหนก็รอรับเงินได้นะครับ หากอนุมัติผ่านแล้ว เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีของเราทันทีครับ ไม่ต้องเสียเวลารับเงินถึงที่ครับ สมัครก็ง่ายเอกสารก็น้อยครับ เขาว่าไว้ครับ อีกประเด็นสำคัญหนึ่งครับ เรามาดูตรงนี้กันดีกว่าครับ คุณสมบัติผู้กู้นะครับ ข้อแรกนะครับ เป็นบุคคลธรรมดานะฮะ สัญชาติไทยอายุ 17 ถึง 70 ปี ข้อ2นะครับ มีรายได้ประจำ 6,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปครับ3นะครับ มีอายุงานตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไปครับผม โดยที่เขาวงเล็บไว้ว่าไม่อยู่ในช่วงทดลองงานนะ หรือว่าพักงานนะ หรือว่าอยู่ในช่วงถูกพิจารณาโทษนะครับ4นะครับ ผู้ขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องพักอาศัยอยู่ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ หรือที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน และสถานที่ทำงานโดยอยู่ในระยะทางไม่เกิน 30 กิโลเมตรนะครับ จากที่ตั้งสาขาที่เรายื่นขอสินเชื่อครับผม 5 นะครับ เขาบอกว่าผู้ขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องมีสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ภายใต้การกำกับ P-Loan นะครับ หรือแบบไม่มีหลักประกันนะครับ รวมทั้งหมดแล้วไม่เกิน 3 แห่งนะครับผม แต่ผมว่าข้อนี้ลองคุยนะครับกับเจ้าหน้าที่เขาได้นะครับ ว่าถ้าเรามีแล้วมันจะสามารถอลุ้มอล่วยกันได้ขนาดไหนนะครับ ลองคุยกันได้ครับ โดยเขาโนติสไว้ว่าคุณสมบัติอื่นๆ เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับผม เรามาดูเอกสารการประกอบการขอสินเชื่อตัวนี้กันบ้างนะครับ ที่เขาบอกว่าน้อยน้อยจริงหรือเปล่ามาข้อแรกนะครับเขาบอกว่าเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ข้อ2นะครับก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอสินเชื่อนะครับ ข้อ3นะครับสำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะฮะข้อนี้4นะครับเขาบอกสลิปเงินเดือนย้อนหลังล่าสุดแค่ 1 เดือนเท่านั้นครับ หรือเลือกเป็นบัญชี statement ย้อนหลังแค่ 6 เดือนครับผม ส่วนมากจะมีคำถามยอดฮิตดังนี้ครับข้อแรกนะฮะใช้เวลานานไหมในการอนุมัติใช่ไหมที่เขาบอกว่าด่วนเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 1-3 วันทำการนะครับในการอนุมัติสินเชื่อตัวนี้ครับข้อ2นะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นข้าราชการ หรือไม่ได้ทำงานประจำหรือเป็นประเภททำงานรายวันเนี่ยเราสามารถขอสินเชื่อตัวนี้ได้หรือไม่นะครับ ในข้อมูลนี้เขาบอกว่าสามารถขอสินเชื่อได้นะ แต่ทั้งนี้นะครับขึ้นกับส่วนของเงื่อนไขของบริษัทเขานะครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ที่ทราบมานะครับ เราจะสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้กรุงเทพและปริมณฑลยังไม่สามารถสมัครได้นะ ส่วนมากเขาจะอยู่ที่ต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งใครที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถ recheck ได้นะครับว่าจังหวัดเรามีสาขาของเฮงลิสซิ่งหรือเปล่า ถ้ามีก็มีโอกาสที่สามารถสมัครได้นะครับ โดยที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขต่างๆ ในการสมัครนะครับ โดยสามารถโทรติดต่อสอบถามเขาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 1361 นะครับ เรารู้แล้วว่าสาขาอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ก็สามารถติดต่อที่สาขาได้ โดยสามารถติดต่อที่สาขาเฮงลิสซิ่งได้ทุกสาขานะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับ ซึ่งเขาจะหยุดวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับผม และก็เขาบอกว่าเขามีช่องทาง ID Line ด้วยนะครับ ให้ติดต่อสอบถาม โดยที่เพิ่มเพื่อนสะกดว่า @hengleasing นะครับ ก็จะมีตัว address นะครับ แล้วก็สะกดด้วย HENG นะครับ ออกเสียงว่าเฮงเนาะ แล้วก็ leasing LEASING นะครับ ยังไงเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ อย่าพิมพ์ผิดนะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะอยู่ด้วยนะครับผม ให้เราพึงสังเกตไว้นะครับว่าการสมัครขอสินเชื่อที่ถูกกฎหมายเนี่ยจะไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใด ๆ ล่วงหน้าครับผม